สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญเสมาหูเชื่อมนะครับผม รุ่นเจริญพรลาภมาไม่ขาดนะครับก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่ออิฏฐ์นะครับวัดจุฬามณีนะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนกระไหลทองพ่นทรายขัดเงานะครับ นี่นะครับก็ สวยงามนะครับทะลุซีลนะครับทะลุกล่องออกมาเลยนะครับผมเหรียญอยู่ในกล่องนะครับ มีทั้งฝากล่องมีทั้งซีลเหรียญยังโชว์ความสวยงามขนาดนี้เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่ากระไหลทองพ่นทรายนะครับผมมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับซีลถุงก็เหมือนกับเนื้ออื่นๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับรายการนี้นะครับผมจะสร้างทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ นี่นะครับเปิดมาด้านในนะครับกล่องก็จะมีโลโก้วัดแบบนี้นะครับเหมือนกับกล่องเนื้ออื่นเลยนะครับผมนี่นะครับผม ด้านในนะครับผ้ากำมะหยี่จะเป็นสี ม่วงนะครับม่วงชมพูนะครับผม นี่นะครับ สีประมาณนี้นะครับผม ตัวเหรียญนะครับผมกระไหลทองนะครับเงาเงาแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับซีลถุงจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ซีลมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามของเหรียญกันเดี๋ยวผมแกะเหรียญแป๊บหนึ่งนะครับผม สำหรับนะครับ เหรียญเสมาหูเชื่อมนี้นะครับผมก็เป็น ดำรินะครับของหลวงพ่อนะครับในการจัดสร้างนะครับตามจองนะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้จองนะครับได้พร้อมๆกันทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าในหลายๆรุ่นก่อนๆนะครับจะสร้างตามจำนวนนะครับก็จำนวนไม่เพียงพอต่อการนะครับเช่าหาของลูกศิษย์ลูกหาที่อยากจะมีไว้บูชานั่นเองนะครับในรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อก็เลย ดำริที่จะสร้างนะครับ ตามจองนั่นเองนะครับผมเหรียญนี้นะครับเป็นพิมพ์ทรงเสมานะครับพิมพ์ทรงเสมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับครึ่งองค์แบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็น ห่วงที่เป็นหูเชื่อมนะครับแบบนี้นะครับเหรียญปั๊มขึ้นมานะครับไม่มีหูนะครับผมก็ได้นำหูมาเชื่อมต่อแบบนี้หูก็เป็นเนื้อมหาชนวนเหมือนกันนะครับแล้วก็รีดออกมาเป็นเส้นแล้วก็ดัดให้เป็นวงกลมนะครับแล้วก็จะมีรอยต่ออยู่ตรงนี้ที่เราเห็นกันนะครับ นี่นะครับรอยต่อจะเป็นตรงนี้นะครับด้านล่างแล้วก็เชื่อมลงไปนะครับ จุดรอยเชื่อมจะเล็กมากนะครับ เพราะฉะนั้นการจะสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับจะค่อนข้างใช้เวลานานเพราะว่ากระบวนการในการสร้างนะครับค่อนข้างนานเพราะว่าการเชื่อมห่วงในแต่ละห่วงเนี่ย ก็ต้องใช้คนเชื่อมก็ต้องใช้เวลานะครับผมไม่สามารถที่จะปั๊มได้เร็วเหมือนกับเครื่องจักรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็จะสร้างอยู่ก็ประมาณ หลายเดือนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 6-7 เดือนนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับรายการมหาชนวนกระไหลทองพ่นทรายนี้นะครับผมนี่นะครับเราจะมาดูความสวยงามกันนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงแถบตรงนี้ก็เป็นชื่อของหลวงพ่อนะครับผมพระครูโสภิตวิริยาภรณ์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีการตอกโคดเหลงนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ มุมตรงนี้นะครับ ใบหน้านะครับของหลวงพ่อนะครับ ผมชัดเจนนะครับ ดูเส้นผมเส้นเกศานะครับผมนี่นะครับลวดลายชัดเจน ผิวเหรียญนะครับ ตึงนะครับ ผิวเหรียญตึง แล้วก็ลักษณะพ่นทรายเป็นพ่นทรายแบบละเอียดนะครับ ละเอียดมากๆนะครับ เป็น ประมาณเหมือนเกล็ดนะครับ เกล็ดทองนะครับ ให้คล้ายเกล็ดทอง เป็นทรายละเอียดนะครับ รุ่นนี้เป็นทรายละเอียดนะครับ จะแตกต่างจากพ่นทรายของรุ่นอื่นๆนะครับผม รุ่นอื่นจะเป็นพ่นทรายจะค่อนข้างหยาบกว่านี้นะครับ เบอร์ทรายจะหยาบกว่านี้ อันนี้เป็น แบบละเอียดเลยนะครับ ละเอียดแบบผิวแบบเนียนๆนะครับผม ดูนะครับ จมูกโด่งนะครับ ดวงตาต่างๆ ก็คือคมชัดนะครับ ทำบล็อกได้แบบ สวยงามมากๆนะครับ ดูบริเวณดวงตาของหลวงพ่อนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะมีถุงใต้ตาตรงนี้นะครับ ก็รายละเอียดเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างแบบ เหมือนมากๆนะครับ เหมือนหลวงพ่อเลยนะครับผมนี่นะครับจีวรนะครับ สวยงามนะครับ ส่วนด้านขอบด้านล่างก็จะเป็นลวดลายนะครับ ลวดลายของพิมพ์ทรงเสมานั่นเองนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นกระไหลทองนะครับ เป็นกระไหลทองทั้งเหรียญนะครับผม เป็นกระไหลทองทั้งเหรียญเลยนะครับ เนื้อก็จะเป็นมหาชนวนนะครับ แล้วก็ชุบแบบทั้งเหรียญแบบนี้นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับผม ชื่อรุ่นตรงนี้นะครับผมเจริญพรลาภมาไม่ขาดนะครับผม แล้วก็ อักขระยันต์นะครับ ด้านหลังเหรียญถือว่าสุดยอดนะครับ ในคลิปที่เป็น มหาชนวนรมดำเหรียญแจกนะครับผมได้อธิบายอย่างละเอียดนะครับผม อีกรอบหนึ่งนะครับผมซุ้มนะครับในกลุ่มด้านบนนะครับ เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับ พระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับผม เราก็จะมีนะครับผมยันนะครับ ตรงนี้นะครับลือลือลือก็จะเป็น ยันฤาษี108นะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอักขระยันอุณาโลมศูนย์แล้วก็จันนะครับ ตรงนี้นะครับ5ยอดนะครับ ถือได้ว่าเป็นอักขระยันที่สุดยอดนะครับ หลวงพ่ออิฐนะครับ ท่านได้เรียนยันนะครับ นะโมพุทธายะเนี่ยมาจากหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนั่นเองนะครับ หลายท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับเซียนพระใหญ่ๆรู้จักแน่นอนนะครับ แล้วก็ซุ้มอักขระยันตรงนี้นะครับผม เป็นสร้อยสังวาลตรงนี้นะครับ อาสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับ ก็เป็นนวหรคุณนะครับ ก็ถอดมาจากอิติปิโสรัตนมาลา108ห้องนะครับ พุทธคุณก็ครอบจักรวาลนะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็ด้านล่างนะครับ4บรรทัดนี้นะครับ เป็นพระคาถาอวยพรนะครับ ที่หลวงพ่อคงท่านใช้อยู่นะครับ แล้วก็หลวงพ่ออิฐท่านก็ได้นำมาประทับอยู่บนเหรียญรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ถือได้ว่าเป็นอักขระยันต์ที่สุดยอดและก็เข้มขลังนะครับผม ถ้าท่านใดอยากรู้ความหมายนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปนะครับ มหาชนวนรมดำเหรียญแจกฐานได้นะครับ ผมได้ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งนะครับ ในการต่อโค้ดเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะสร้าง 10,000 เหรียญนะครับ จะตอกบริเวณนี้นะครับผม สังเกตดูว่าตำแหน่งการต่อโค้ดนะครับสำหรับเสมานะครับผมรุ่นนี้จะต่อโค้ดอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันก็คือบริเวณนี้นะครับ แต่ตำแหน่งเหลงจะตอกที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมนี่นะครับโอ้เกือบตองแล้วไหมล่ะเกือบแบบตองโฟแล้ว เกือบไปแล้วนะครับ หางขาดไปนิดนึงนะครับผมถ้ามีหางก็ตองโฟแล้วเหรียญนี้นะครับผมสวยงามนะครับผมด้วยความสวยงามของเหรียญนะครับ พิมพ์ทรงเสมาแล้วก็กระไหลทองนะครับกระไหลทองพ่นทรายแบบนี้นะครับผม สวยงามจริงๆนะครับ วัดจุฬามณีนะครับผม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผม อนาคตรุ่นนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมเก็บไว้วันข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวเราจะเห็นคุณค่าแน่นอนนะครับ ผมได้กล่าวไว้นะครับผมณคลิปนี้นะครับผม เป็น การันตีได้เลยนะครับผมอนาคตนะครับ แน่นอนมาแน่นอน อนาคตมาแน่นอนนะครับเสมา หลวงพ่ออิฐนะครับผมนี่นะครับ64นะครับผมเหรียญสร้างปี64นะครับ แล้วก็มาออกปี65นะครับ พอเหรียญได้มีการทำบล็อกก่อนหน้าแล้วนะครับผมแล้วก็ในช่วงนั้นนะครับมีการจองเหรียญค่อนข้างยากนะครับ จองกันแทบไม่ทันนะครับ ทุกคนแบบแย่งกันจองแบบว่าแค่เปิดจองนะครับ9โมงตรงนะครับผมแค่ผ่านไปนาทีเดียวก็คือยอดจองเป็นพันคิวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคนั้นจองกันยากมากนะครับผมหลวงพ่อท่านก็เลย ดำรินะครับเหรียญนี้ก็คือ สร้างตามจองนะครับผม ทุกคนจองได้แน่นอนนะครับผมถ้าทุก